สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ามื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ศูนย์ห้านะคะ สาธุบุญกับ เอฟ ซี นะคะ ผู้ที่เพิ่นร่วมถวายน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ
มื้อเช้าก็ไปถวายมาแล้วพี่น้องมื้อเช้าก็สาธุบุญกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นร่วมถวายน้ำ
ค่ะ
อ่ารอบบ่ายอันนี้อ่าสาธุบุญกับเจใจ
ค่ะ
นะครับเจใจเพิ่นกะถวายน้ำมาตลอดพี่น้องรอบนี้ก็ร้อยกว่าแพ็คแต่ว่านำมาถวายปู่มื้อนี้ยี่สิบแพ็ค
จ้ะ
ยี่สิบแพ็คพี่น้องแล้วก็จะทยอยนำไปถวายให้เจเพิ่นนะครับอ่า
ค่ะ สาธุบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะ
นะครับรวยแล้วให้รวยอีกเจ
รวยแล้วรวยอีก
นะครับเจใจท่านผู้ชมนะครับมื้อเช้า
ค่ะ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ
มื้อเช้าก็ไปถวายให้ F เอฟ ซี
ค่ะ
มื้อเช้าก็ยี่สิบแพ็คสายมากกับพี่น้องช่วงนี้ก็ทั้งแลนแปวน้ำน้ำเพิ่นบ่ส่ง
รอบบ่าย
รอบบ่ายก็แลนแปวน้ำพี่น้องนะครับก็จะทยอยไปถายถวายแต่ละวัดได้อพี่น้องเด้อนะครับถวายแต่ละวัดเจนะครับสาธุบุญน้ำเจเพิ่นนะครับมื้อนี้มาหาปูศูนย์ห้า
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาสองงวดแล้วนับตั้งแต่ปีใหม่เขามากราบนมัสการปูพี่น้องถือว่าเป็นจังบุญอยู่
ค่ะ
นะครับงวดศูนย์สองปูให้สองศูนย์มาศูนย์สองงวดที่ผ่านมาสูตรสี่ทิศแปดสี่มาสี่แปด
ค่ะ
อ่ะเอาเดี๋ยวจังเขับไปฟังน้ำกันยกน้ำก่อน
ค่ะ
ยกน้ำก่อนพี่น้อง
จังถ้าชมถ้าฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใด งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
เดินทางกะ
หกสิบเก้า
ทึ่ง
ค่ะ
ทึ่งแวะแปวน้ำน้ำเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ส่งนะครับตั้งตรงแปวน้ำก็ต้องแล่นแปวน้ำเองอ่า
ค่ะ เอายกน้ำซอยบ่าวเฒ่าก่อนนะคะผู้ชม จังถ้าชมถ้าฟังน้ำกัน
น้ำมาถวายปู
ยกสี่เพิ่น
นะครับยี่สิบแพ็คพี่น้องนะครับผม
อืมเรียกเนาะ
นมัสการครับปู
อาเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะสาธุเอาถวายน้ำน้ำกันท่านผู้ชม
เจริญพรอ่า อ่าเอาสาธุสาธุอ่าอ่าอ่ารวยรวยเฮงเฮง
อ่ะสาธุครับผม ครับสาธุเด้อสาธุกับเจใจนะครับ
มันมันอืมมันคือเก่า อืม อ่าเกี่มันรวยคือเก่า
อ่า เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำมื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมาอันนี้บ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อ
อืมสาธุ อ่า อ่าสาธุน้ำลูกน้ำหลานกัน
นะครับบุญกุศลหนุนนำนับส่งต่อถึง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
ครับ
อืม
เอารับพรน้ำปูก่อนพี่น้อง
อืมรับพรก่อน
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาธนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สา ธุ
อืม
นะครับยกมือสาธุได้อพี่น้องเด้อ
มัน เฮงเฮง
นะครับ
งานเหมือนเดิม
อ่านะครับ ตั้งแต่ปีใหม่พี่น้องหลังปีใหม่มาหาปูกะเข่าสองงวดนะครับสองงวดติดนะครับ แต่ว่ามาสูตรสี่ทิศนะปูเนาะ
อ่ามาสูตรสี่ทิศแบบนี้
นี่ท่านผู้ชม นะครับอ่า
สูตรบวกไม่เข้าบ่
อ่าสี่แปดนะครับมาแปดสี่นี่พี่น้องสูตรสี่ทิศสองหกมาออกเป็นสองเก้านะปูเนาะ
อืมอันนี้ก็มีอยู่ที่กัน
อ่าแต่ว่าปู
ปูบ่ลง
สี่นี่ปูนี่
อืมอืม
ถ้าปูตัดเอานะฮะเนาะปูสูตรสามตัวแนมถ้าตัดปูจะตัดเอาสองตัวถ้าตัดกันมาแปดสี่สี่แปดอยู่
ปูบ่ลงอืม อืม เออ มันส้นกันอยู่เนาะ
ตรงกันกับสูตรสี่ทิศ สูตรวินปูกับมามาทั้งหกมาทั้งเก้าพี่น้องแต่ว่า งวดนี้บ่มานำกัน
มาจับปู
อ่าจับคู่ไม่มาด้วยกันแต่ว่าเข้าสูตรสี่ทิศ นะครับท่านผู้ชม เอา
วันที่สิบหก
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับปู
อืม สิบหกสิบหก
เป็นแนวทางพี่น้อง นะครับจงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนี่ครับ ผู้ใดมักหน่อยคู่กับสูตรสี่ทิศนะปูนะ
นะ อ่าสูตรสี่ทิศ
สูตรสี่ทิศจะมีแค่สี่คู่พี่น้อง
สี่คู่
นะครับ แต่ว่าสูตรที่ปูอ่าจับให้นี่พี่น้องนะ
เพียมันก็เข้าสูตรบวก
สองสองหก โอ้เกือบมาสามตัวนะปูเนาะ
มันเป็น อืม
หนึ่งเก้าหกนี่ ถ้าเป็นสองไส้นี่ ท่านผู้ชมปูจับให้สองหกออกสองเก้าพี่น้องแต่ว่าเข้าสูตรสี่ทิศอ่า
สี่ทิศสี่จาน <laughs> ไปหาสมัครหรือเปล่า ออก
ปูว่าให้ได้โชคจากสิบงวดปูว่า
หกสองเก้าเนาะ
ครับหกสองเก้า
สองเก้า
รุดหนึ่งครับผม
อืม วันที่สี่
สิบหกปู
สิบหก
ครับสิบหกกุมภาพันธ์
สิบหกกค
หกเก้า
หกเก้า
ปู่ศูนย์ห้าด้วยพี่น้องเด้อ
อืม ศูนย์ห้า อืม
แต่ว่าเบาเท่าจะเรียกปู่ที่ทุกคนรอคอยพี่น้อง
อืม
อันนี้สูตรสามตัวแนมพี่น้อง สามตัวแนมคือหยัง อ่าเป็นชุดสามตัวพี่น้องให้ให้ เอฟ ซี เบิงแต่ว่าถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
อืม
อ่าสามตัวแนมนะครับเพื่อว่าเป็นชุดสามตัว นะครับเป็นสูตรชุดสามตัว
อาจจะมากก็ได้
อ่าอาจจะมากก็ได้พี่น้อง
อืม
นะครับให้แนมเบิงให้เบิงในพี่น้องให้ เอฟ ซี ได้เบิง
ตัวมัก
คือปูทำชมเอาเอาสามตัวได้พี่น้องได้หกสองเก้าห้องกระตั้งหลักร้อยเพิ่มหนึ่งนะครับหลักสิบเพิ่มหนึ่งหลักหน่วยเพิ่มสองพี่น้องหลักหลักร้อยบวกหนึ่งหลักสิบบวกหนึ่งหลักหน่วยบวกสองพี่น้องก็จะได้เป็นชุดสามตัวสามตัวแนมคือสามตัวให้เบิ้งอ่าอันนี้สี่ทิศสี่ทิศเก้าหลักหน่วยตั้งพี่น้องได้เก้า
ตัวนี้อยู่เนาะ
อ่าผู้ใดมักหน่อยคู่กับสี่ทิศพี่น้อง
อืมสองหกก็ยังมาอีกตัวนี้
กับ
มีสองหัวผลหันหัวหกลง
เก้าสามสี่ศูนย์หาหนึ่งสองหก
อืม
สี่ตัววินผู้ใดมักสี่ตัววินก็จับเอานี่พี่น้องสามห้าสามหกสี่ห้าสี่หกว่าต้องขีดก็ได้ปูเขียนเซเว่นนี่ก็ได้ครับผมครับอ่าอันนี้สูตรสี่ทิศอันนี้สูตรสี่ตัววินเอาบาทนี่ปูจะจับคู่ให้ได้บาทนี่
อันนี้บ่กลับก็ได้หรอกเนาะ
ครับปูอ่า
เพราะว่ามันมานำกันอยู่แม่น
ครับอืม
เนี่ยตัวผู้มาคิดว่า
ตัวปูมักปะปู
มันคิดว่าวัน
ครับไปทางนี้ก็ได้ปูไปทางที่
อืม อืม
อ้าวพี่น้องตัวยังไงเนี่ยปู
อืม
<laughs> เอฟซีไปไงเขียนเต็มนี่ไปเลยปูนี่
อืม อืม
กับเขียนไอ้
นี่บ่นี่เนาะ
ติดทั้งใจกับพี่ก็ได้ปู <laughs> ผมยังเขียนต่อวันนี้ก็ได้ปูอ่ะ
อืมสักวันจี
ครับอืม
อืมกันเป่าไว้เลยตัวนี้เราไปเนาะ
ครับศูนย์มาปูศูนย์หรือหก
ศูนย์
โอ้ใช่ปูเลย
อืมศูนย์เขาสี่จิต
ครับ
สองออกบ่ก็ได้เนาะบ่มัก เหมือน แปดหนึ่งดีดิ มันเกี่ยวหกหนึ่ง มักบ่ สี่สามห้าสาม
ครับ
หามันขึ้นมาสี่นะ
อืม อืม
หามันหาขึ้นมาหาสาม
ครับ
บานี้ก็สามตัว
อันนี้มีตัวใดอีกเนี่ยนี่ท่านผู้ชมปูจับ ห้าห้าบ่
อืมห้าห้าหกเจ็ด
หกเจ็ดบ่ปู
อืม หกเจ็ดกับตัวนี้ละ
ครับ
อืม
ตาบ่จับบ่ปู
บ่จับดอก สามเก้าสาม สี่ศูนย์ห้า แปดสี่สาม เอา
เอา
นี่ละ
อ่าครับ
อืม รวยรวยเหมือนเดิม เอาเพียง
เอาเน้นตัวใดปู
อืม
เน้นให้ เอฟ ซี ชุดใด
เน้นจี
นะครับ เอาตัวนั้นขีดนะปู
เอาตัวแดงเนาะ เน้นเน้นเน้นพวกกมัดตัวนี้แล้วว่าชื่นใจ
ครับ ปูเขียนติดเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ปูขีดดีแต่ว่าปูไม่เขียนถึงอีก
<laughs> อืม ครับตัวนี้กันไว้
อ่าเอาตัวใดปู
ไว้ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเนาะ มันอยู่มุมนี้เอากันไว้ มันเขาในสี่ทิศเนาะ
ปูก็จับสูตรได้สี่ทิศนี่แหละพี่น้องมาใส่ให้
<coughs> นี่แหละมันก็มานำตัวนี้นั่นนะ
อืม อ่า
<laughs> เอาตอนนี้ละมันจีไล่ตามันอยู่ในนี่ละ
อ่า ชุดสามสามตัวเน้นคู่เดียวบ่ปู
อืม อ่าเน้นตอนนั้นละ
อืม
สามตัวนี่เน้นเน้นรวดละอืม
อ่าอ้าวท่านผู้ชมนะครับผม
เอาพิจารณาซ้อมดู <laughs> เป็นยังไง
อ่าท่านผู้ชมเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับปู่ศูนย์ห้าพี่น้องปู่ที่ทุกคนรอคอย นะครับเขามาสองงวดอะไรพี่น้อง นะครับ อ่าแต่ว่าบริมาตัวเน้นนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามาสู่สี่ทิศ นะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดมักหน่อยคู่เอาสูตรสี่ทิศพี่น้อง นะครับเก้าสามสี่ศูนย์สองหกห้าหนึ่ง นะครับหรือผู้ใดมักอีกสูตรก็เป็นสี่ตัววิน สามสี่ห้าหกจับวินใส่กันก็จะได้สามห้าสามหก สี่ห้าสี่หก นะครับอ่างวดที่ผ่านมาเข้าสูตรสี่ทิศเด้อพี่น้องเด้อแปดสี่มาสี่แปด นะครับเอาปูจับให้นะพี่น้องเก้าสาม นะครับสี่สามห้าหนึ่งห้าห้า นะครับ ศูนย์ห้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าห้าสามนะปูเน้นเก้าสามกับหาหนึ่ง
นี่ชีดิตนี่ละ
อ่านะครับอันนี้เป็นสูตรสูตรสามตัวแนมได้พี่น้องได้ถามมักกันจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ตัวเนี้ย
นับสามตัวสามเก้าสามเน้นเลยปูว่า
อืม
นับปูเน้นเก้าสาม อ่าสี่ศูนย์ห้า แปดสี่สามนี่ครับชุดสามตัว นะครับถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องชุดสามตัวเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่หรือผู้ใดมักในชุดนี้กะห้าหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าตัวปูเน้นสามเก้าสามผู้ใดมักสองแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า ศูนย์หกเจ็ดนี่เก้าห้าห้าปูกระตัดไม่อยู่ห้าห้านี่ แต่ว่าหกเจ็ดบอตัดมาปู
อ่า
สี่สามปูกระตัดมาให้อยู่พี่น้อง เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับเน้นเก้าสามหาหนึ่ง นะผู้ใดมักศูนย์หาสี่ศูนย์นับกะหาไว้ผู้ใดมักเจ็ดเก้าหาสามกะหาไว้ นะปูเน้นให้กับเก้าสามกับหาหนึ่งเท่านั้นบ่ปู สองคู่แค่นี้
เอานี่ละเออ
อ้าวแคปหน้าจอท่านผู้ชม
เน้นเน้น
ครับ
ปิ้งปิ้ง
ครับ อ้าวกราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
อืม อ้าวสาธุลูกหลานมันมัน
สาธุครับผม
รวยรวยเฮงเฮงเด้อ
สาธุค่ะปู่
สาธุครับ
โศกโศกโศ
ครับ
ก
สาธุค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
อ่า
นะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะให้โชคให้หมานนะครับผม
นี่ไงนั่นมัน โศกมันโศกมั
สวัสดีครับ
น
โชคให้มาน้ำปูเด้อค่ะพอกันมาคลิปหน้าค่ะ
อืม
คลิปนี้สวัสดีค่ะ